พ่อคะเดี๋ยวหนูออกไปข้างนอกนะคะ
ไปไหนล่ะลูก
ไปเซ็นทรัลบางนาค่ะ
ทำไมต้องไปห้างไกลขนาดด้วยล่ะ ห้างแถวบ้านเราก็มีนี่
พ่อห้างแถวบ้านเราใครจะไปเดินลงคนเดินก็แบบคนละชนชั้นกับเราชัดๆอะเดินแล้วผื่นก็ขึ้นแบบโอ๊ยหนูรับไม่ได้หรอกต้องไปเดินเซ็นทรัลบางนาดีที่สุดแล้วช่วงเนี้ยโปรโมชั่นก็เยอะด้วยหนูไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน ยัยนุช
หญิง
หญิงแม่
แกจะไปหาผู้ชายคนนั้นใช่ไหมยัยนุช
ไม่ใช่นะคะคุณหญิงแม่หนูจะไปซื้อของจริงๆเนี่ยวันเกิดเจ้านายอ่ะหนูจะต้องไปซื้อของแล้วที่นั่นน่ะมันมีโปรโมชั่นลดราคาพอดีเลย
ชักอ้างไปเรื่อย
หนูไม่ได้อ้างนะคุณหญิงแม่ให้หนูไปเถอะนะนะนะคะคุณหญิงแม่ให้หนูไปนะ
แล้วแกจะไปทำไมถึงเซ็นทรัลบางนา
ก็ที่นั่นมันมีโปรโมชั่นลดราคาจริงๆและอีกอย่างนะหนูจะไปดูโปรโมชั่นของเดือนหน้าด้วยมันมีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอ่ะคุณหญิงแม่ไม่ค่อยสบายไม่ใช่หรอหนูเป็นห่วงเนี่ยนะคะนะคะ
แกลองถามพ่อแกดูแล้วกัน
นะ คุณพ่อค่ะไปด้วยกันนะยังไงก็แบบว่าเดือนหน้าเนี่ยมันมีเกี่ยวกับเรื่องปืนด้วยนะเดี๋ยวหนูจะไปดูให้ปืนที่คุณพ่ออยากได้อ่ะ
เอาเถอะ จะไปก็ไป
อยากมีคนรัก คนมีรักมันเป็นแบบไหน คนอย่างฉันมันยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่